ศีลมีอยู่ด้วยประการฉนี้ สมาธิมีอยู่ด้วยประการฉนี้ ปัญญามีอยู่ด้วยประการฉนี้ สมาธิอันศีลอบรมแล้วมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ปัญญาอันสมาธิอบรมแล้วมีผลมาก มีอานิสงส์มาก จิตอันปัญญาอบรมแล้ว ก็หลุดพ้นด้วยดีโดยแท้ จากกิเลสอาสวะทั้งหลาย พุทธอนุสาสนีธรรมสังคเจติยะหน้าสองแปดศูนย์ พื้นฐานของการภาวนาจึงเริ่มจากรักษาศีลตามเพศฐานะของตน การทำสมาธิมีอานุภาพมากขึ้นอยู่กับผู้นั้น มีศีลหรือไม่ศีล ด่างพร้อยได้ง่ายมาก หากเราไม่ศึกษากรรมบท หนึ่งศูนย์ ควบคู่กันไปด้วย ซึ่งว่าถึง เรื่องความละเอียดในศีลแต่ละข้อ แม้นักบวชเองยิ่งด่างพร้อยได้ง่ายมากไม่ต่างกับชาวโลกด้วยไม่มีข้อวัด เช่นชอบพูดคุยคลุกคลีไม่ยินดีในความสันโดษไม่เชื่อฟังผู้ที่บวชมานานกว่าตน ยังชอบปะปนเสวนาประพฤตินิสัยเยี่ยงชาวบ้านชอบหลับเป็นปกติ ไม่ปรารภความเพียรมากๆในการกินและยินดีสิ่งภายนอกของชาวโลกนิยมพอใจสิ่งที่ไม่ใช่กิจของนักบวช การภาวนามันก็ย่ำอยู่กับที่ หรือเสื่อมจากสมาธิถึงแม้จะขึ้นอริยภูมิแล้วก็ตาม เปรียบเหมือนตุ้มน้ำที่มีรอยรั่วการมังที่มีรู ต่อให้ตักน้ำหรือเปิดน้ำใส่ตุ้มใส่การมังน้ำย่อมไหลออกจนหมด เมื่อไม่สามารถหยุดตักน้ำใส่ตุ้มหรือการมังได้เหนื่อยเปล่า แต่ผู้ที่ปิดรอยรั่วไว้และหมั่นพิจารณาตรวจสอบอย่างสม่ำเสมอ ฉันใด น้ำที่ไหลลงตุ้มหรือการมังย่อมมีวันเต็มได้ไม่ช้าฉันนั่น เปรียบเหมือนจิตที่ปัญญาอบรมแล้ว ย่อมมีอานุภาพมากเพราะได้เจริญสติสัมโพชฌงค์ เจริญธรรมวิจยะสัมโพง เจริญวิริยสัมโพชฌงค์ เจริญปิติสัมโพชฌงค์ เจริญปัสสัทสัมโพชฌงค์ เจริญสมาธิสัมโพชฌงค์ เจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์ ตลอดกาลเพียงไรพึงหวังความเจริญอย่างเดียว หาความเสื่อมมิได้ฉันนั่น จิตอันปัญญาอบรมแล้วก็หลุดพ้นด้วยดีโดยแท้นั้น เพราะเหตุได้ทำมรรคให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดสายทุกขณะจิตปัจจุบัน จึงเกิดผลคือ พ้นไปจากการยึดถือความมีตัวตนบุคคลเราเขา ที่เรียกว่า กายใจตนเอง